นี่ครับก็อีกหนึ่งคันนะครับแต่งสไตล์ touring ออกเดินทางนะครับจริงๆเขา มาคู่กันสองคันนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาเดินดูรอบๆก่อนรอบเร็ว หนึ่งรอบนะครับ นี่นะฮะ สายเดินทางครับไม่คุยให้เสียเวลานะครับ นี่ ข้อดีของกระเป๋าตัวใหญ่เนี่ยมันใหญ่จริงครับแต่ว่าข้างหลังมันจะมี พิงหลังมันจะมี rack ด้วยนะครับมี rack ขาดด้วยซึ่ง พอเวลาเราไม่ใช้เราก็แค่ถอดกระเป๋าสะพายกระเป๋าลูกนี้ไปแล้วก็ ขึ้นโรงแรมขึ้นห้องไปที่พักอะไรอย่างนี้เลยนี่ฮะชิวหน้านะ ชิวหน้าจะเป็นแบบกดได้ นะครับก็ใช้เฉพาะวันที่ต้องเดินทางหรือไม่ใช้ก็ได้หรือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะครับอันนี้ปลอกแฮนด์ก็จะใส่มาคันนี้ก็แต่งสไตล์ดำๆหน่อย นะครับถัดมาก็นะ blocking พิงหลัง คันเมื่อกี้ก็มีแต่คันเมื่อกี้เป็นสีโครมอันนี้อันนี้ก็สีดำ นะครับก็ถอดเข้าออกได้ นะครับเห็นไหมครับมันจะมีพิงหลังอยู่ตรงนี้นะครับกระเป๋าก็จะรัดตรงนี้ แล้วก็จะรัดข้างล่างนะครับตัวนี้ก็จะมีเหล็ก เป็นแหลกหลังนะครับเพื่อที่จะใส่กระเป๋าตัวลูกนี้ นะฮะ เหมือนกันนะเห็นไหมป้ายข้าง นะพอป้ายข้างออกปุ๊บนี่มันก็จะโชว์ล้อโตแบบนี้นะครับ Breakout Fat Boy เห็นไหมเห็นเลยนะฮะ นี่ก็มาคู่กันนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะนี่เจ้าของรถเจ้าของรถนะครับ ร้อนแล้วถ่ายรูปอยู่นะครับ